ตอนนี้เราอยู่ที่ดอยเหล่อปอเฮอแล้วนะครับ ฝั่งโน้นน่าจะเป็นดอยปุยหลวงนะครับ สูงมากนะครับ ดอยปุยหลวงนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่หลัง เหล่อปอเฮอนะครับ ไต่ตามสันดอยบรรยากาศดีมากครับ แต่มีแต่หน้าผาทั้งสองข้างนะครับ ซ้ายขวา โอ้ ไม่รู้จะไปได้หรือเปล่านะครับ นี่คือดอยเหล่อปอเฮอนะครับ บรรยากาศดีมากนะครับ สุดยอดมากนะครับ สวยมากนะครับเหล่อปอเฮอนะครับ สวยงามมากนะครับ ที่นี่สวยงามมากนะครับ บรรยากาศดีมากนะครับ นี่คือดอยเหล่อปอเฮอนะครับ ตรงโน้นจะเป็นดอยปุยหลวงนะครับ สวยงามมากนะครับที่ดอยเหล่อปอเฮอ ที่เราเห็นไกลๆตรงจุดนี้ก็จะเป็นดอยหมากพริกนะครับ นี่คือดอยเหล่อปอเฮอนะครับ ตรงไกลๆจะเป็นดอยปุยหลวงนะครับ ตอนนี้เราข้ามมา เลยดอยเหล่อปอเฮอแล้วนะครับ ดอยเหล่อปอเฮออยู่ข้างล่างเราโน่นนะครับ ตอนนี้เป็นที่ชันมากนะครับ เราน่าจะขึ้นมาถึงแค่นี้ก่อน คงไม่ไปต่อแล้วนะครับ ก็ชันมากนะครับ เป็นผาหมดนะครับ เมื่อกี้เราเดินขึ้นเขาโน่นนะครับ แต่ขึ้นได้ครึ่งทางนะครับ เดี๋ยวจะ กลับไปทางดอยเหล่อปอเฮอแล้วนะครับ เพราะว่าทางมันจะชัน มากนะครับ ต้องปีนผาขึ้นไป นี่เราจะกลับไปแล้วนะครับ สวยงามมากนะครับช่วงตอนเย็น สุดยอดบรรยากาศนะครับ ข้ามไปฝั่งโน้นนะครับ แต่ตอนนี้เราจะขึ้นไปที่ดอยเหล่อปอเฮอนะครับขึ้นมาได้ครึ่งทางแล้วนะครับ นี่กำลังขึ้นนะครับ ว้าเหนื่อยมาก ในที่สุดเราก็ขึ้นมาถึงแล้วนะครับ บนยอดดอยเหล่อปอเฮอนะครับ โอ้สวยมากนะครับ ด้านนี้เป็นด้านทิศตะวันออกของดอยเหล่อปอเฮอนะครับ ส่วนด้านนี้เป็นด้านทิศใต้นะครับ ด้านนี้เป็นด้านตะวันตกนะครับ ด้านนี้เป็นด้านทิศเหนือนะครับ สวยงามมากนะครับ บนยอดดอยเหล่อปอเฮอนะครับ อยู่ในเขตอำเภอเมืองแม่ฮ่องสอนนะครับ เดี๋ยวช่วงเช้าๆเราจะก็ จะมาดู บรรยากาศอีกทีนะครับ บรรยากาศยามเย็นนะครับ สวยงามมาก พระอาทิตย์กำลังตกที่ดอยละเปอนะครับ ตรงนี้เป็นหน้าผาเราไม่กล้าเข้าไปดู นี่คือ ดอยละเปอนะครับ พระอาทิตย์ตกยามเย็นสวยงามมากครับ ลับฟ้าไปแล้วนะครับ หลังจากพระอาทิตย์ลับฟ้าไปแล้วนะครับ บรรยากาศ สวยงามเหมือนเดิมนะครับ
นี่เป็นบรรยากาศช่วงพระอาทิตย์ขึ้นตอนเช้านะครับ
ช่วงเช้าๆบน ยอดดอยเหล่อปอเฮอนะครับ มีอากาศดีมากนะครับ จะเห็นพระอาทิตย์ขึ้น เหนือยอดดอยหมากพริกนะครับ ด้านนี้เป็นด้าน ตะวันตกนะครับ อยู่ในตัว จังหวัดแม่ฮ่องสอนครับ ถนนจะเป็นบ้านขุนน้ำแม่ฮ่องสอนนะครับ นี่บนก้อนหินนะครับ ก็หิน ตรงนี้ไม่น่าจะมีใครขึ้นไปได้นะครับ ยามเช้าพระอาทิตย์ขึ้นสวยงามมากนะครับ โอ้บรรยากาศสุดยอดมากนะครับ
บนยอดเขานี้ลมแรงทั้งวันทั้งคืนนะครับ นี่เป็นบรรยากาศที่ดอยเหล่อปอเฮอนะครับ คลิปหน้าเรามาดูบรรยากาศของดอยเหล่อปอเฮอ ในมุมอื่นๆต่อนะครับ